สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ วันนี้ท้องฟ้า ก็มืดตึ๊บ ปุ่นนะ ปกคลุมด้วยเมฆฝน ปุ่นนะ แต่ว่าเมฆไหลกลับได้มาเนี่ยไหลกลับมาทางนี้ปกเมื่อวานไหลไปทางขวามือของจอ มันเนี่ยไหลมาทางซ้ายมือของจอ เอ๊ไหลกลับไปกลับมา วันนี้พี่เพชรไปทำธุระมาเด้อ ก็เลยได้ลงคลิปน้อยไปหน่อยวันนี้ไปทำธุระมา ก็ จะมีของขวัญมอบให้ใครบางคนนั่นแหละเห็นของขวัญคงจะยิ้มหรือว่าอาจจะช็อกก็ได้ เพราะว่าของขวัญชิ้นนี้โอ้สำคัญ ทีเด็ดก็บอก นี่เห็นไหม จะช็อกหรือว่าจะร้องไห้หรือว่าจะยิ้มดี เดี๋ยวมาตามดูเร็วๆนี้แหละ นี่ของขวัญชิ้นสำคัญเด้อ วันนี้ไปมาเรียบร้อยแล้วไปทำธุระมาเสร็จเรียบร้อย อืม นั่นแหละตอนนี้ฝน กำลังจะมา พายุกำลังสิเข้าแล้วฝนตกแล้วพอนะ นี่ ตอนนี้พี่เพชรก็ขึ้นมาอยู่ตรง ระเบียงเราเด้อ ระเบียงเอ กลางนาเรานี่เห็นไหมเบื้องขีฟ้าพุ่นนะเบื้องเมฆ พุ่นนะเห็นปะ ร่มก็กำลังมาแล้วพุ่นนะ นี่ นี่แหละบรรยากาศ ไปทำธุระมาเลยลงคลิปน้อยวันนี้ ขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ที่รอคลิปกันอยู่ แต่ไม่เป็นไรเราไปทำธุระมา เราจะมอบของขวัญให้ผู้ใดใครบางคนนั่นแหละ ก็รอรับรอรับของขวัญเอาเด้อ เห็นแล้วอย่า ตกใจเด้อ อย่าร้องไห้อย่ายิ้มเด้อ
ป้าจุจุ
อืมนั่นแหละเดี๋ยวคอยดู
ไอจุจุ
มอบของขวัญชิ้นใหญ่ นี่ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วเด้อ ตกลิ้นปอกปอกแปลกๆแล้ว คาดว่าคืนนี้น่าจะตกหนักไปหรอก เพราะว่าพุ่นนะ เออ ตกหลายมือแล้ว วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยไปทำธุระอย่างเดียวคลิปไม่ได้ถ่ายแล้ววันนี้ เบื้องบรรยากาศ นี่ ฝั่งนู้นเพื่อนก็ลอกคลองเสร็จแล้วเด้อ เอาต้นยงต้นหญ้าออกคลองสะอาดสะอ้านขึ้นแล้ว ยาวไปถึงทางนู้นเห็นไหม นะตอนนี้ก็ ฝนก็จังเสียละมื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิตกแห้งหรือตกคอย เห็นบ่ปุ่นนะ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบยามแลง นอนหน้าคักๆตัวนี้ อยู่กลางทงเนาะ
เป็ดนอนนา
เป็ดนอนนา ปุ่นนะโอ้ย แสดงว่าทั้งผุ่นตกเลยได้ผุ่นนะได้ยินเสียงบึมบึมมาแล้ว ตกตกปุ่นนะ เพราะว่า ฟ้ายังมืดตึ๊บอยู่ล้อมไว้เบิดแล้ว อืมเห็นปะ ส่วนเด็กๆของเราก็ปลอดภัยเด้อ นู่นนะพี่โก๊กมองอยู่นู่นนะเห็นไหม เย็นเบิ้งอยู่พุ่นนะ นั่นแหละลมมาอีกแล้ว นี่ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ โอเคคลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย